สวัสดีค่ะ จะมาพูดถึงแหล่งกำเนิดไฟฟ้า ผู้ค้นพบไฟฟ้าสถิตครั้งแรก คือนักปราชญ์กรีกโบราณท่านหนึ่งชื่อเทลิส แต่ยังไม่ทราบอะไรเกี่ยวกับไฟฟ้ามากนัก จนถึงสมัยเซวิตเลียมกินเบิร์ก ได้ทดลองนำเอาแท่ง อำพันถูกับผ้าขนสัตว์ ปรากฏว่าแท่งอำพันและผ้าขนสัตว์สามารถดูดผงเล็กๆ ได้ปรากฏการณ์นี้ขึ้น คือการเกิดไฟฟ้าสถิตบนวัตถุทั้งสอง การเกิดพลังงานสามารถเกิดขึ้นได้หลายวิธี 1. เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ เช่น ฟ้าผ่า ฟ้าแลบ 2. การเปลี่ยนพลังงานแสงหรือพลังงานความร้อนให้เป็นพลังงานไฟฟ้า โดยอาศัยแผงโซลาร์เซลล์ 3. การเหนี่ยวนำสนามแม่เหล็กให้มาเป็นพลังงาน ไฟฟ้า โดยเครื่องผลิตไฟฟ้า ซึ่งเป็นเทคโนโลยีผลิตไฟฟ้าที่แปลงพลังงานกลให้กลายเป็นพลังงานไฟฟ้า โดยที่มีหลักการทำงานดังนี้ พลังงานน้ำ พลังงานลม ก๊าซร้อน ไอน้ำ นำไปสู่แรงขับเคลื่อนกังหัน กังหัน เครื่องกำเนิดไฟฟ้า และจะได้ไฟฟ้า เพราะว่าการกำเนิดไฟฟ้าไม่ได้เกิดขึ้นมาง่ายๆ ดังนั้นเราต้องช่วยกันประหยัดพลังงานไฟฟ้าด้วยวิธีง่ายๆ ดังนี้ค่ะ
เฮ้ยไม่มีคนอยู่ทำไมถึงไม่มีใครปิดไฟเลยล่ะไปปิดไฟกันเถอะ
เปิดหน้าต่างแทนการเปิดไฟในวันที่อากาศแจ่มใส ถอดปลั๊กไฟเมื่อไม่ได้ใช้งานแล้ว
ปรับเครื่องปรับอากาศ 25 องศา เพื่อลดการใช้พลังงานไฟฟ้า
เห็นไหมล่ะคะว่าการประหยัดพลังงานไฟฟ้าง่ายนิดเดียว ดังนั้นเราต้องช่วยกันประหยัดพลังงานไฟฟ้านะคะ สวัสดีค่ะ